สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ วันนี้พบกันวันอังคารที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 อยู่กับดิฉันอารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เราไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวลดลง โดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี และกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่อ่อนไหวต่อเรื่องของอัตราดอกเบี้ยปรับตัวลง เนื่องจากนักลงทุนก็กังวลกันนะคะว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกอาจดำเนินไปนานกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ส่งผลให้ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวลดลง 0.84% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวลดลง 1.34% และดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวลดลง 0.82% ค่ะ เช่นเดียวกับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีก็ปิดปรับตัวลดลง เนื่องจากนักลงทุนกังวลกันนะคะว่าเฟดนั้นอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนานกว่าที่คาดไว้หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานที่แข็งแกร่ง ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนยังจับตาดูการแสดงความเห็นของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยโดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ค่ะปิดปรับตัวลดลงที่ระดับ 0.1% ดัชนี S&P 500 ปิดปรับตัวลดลง 0.61% และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวลดลง 1.00% ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศไปสำรวจดูทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันนะคะเปิดหัวข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะไปดูความเคลื่อนไหวของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ EA ภายหลังคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ หรือว่าบอร์ด EV เห็นชอบมาตรการอุดหนุนจัดตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ ตามพาดหัวข่าวลีดที่ว่า EA เซ็นสัญญาคลังมีนาคม รับหนุนแบต 2.4 พันล้าน อาคมชงครม.เดือนนี้ GPSC BYD CATL ร่วมแข่งเดือด ผู้สื่อข่าวรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้กรมสรรพสามิตอยู่ระหว่างเตรียมเอกสารรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการสนับสนุนการผลิตแบตเตอรี่เพื่อส่งเสริมให้เกิดฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจรในประเทศไทยพร้อมด้วยรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมานำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้และจะเปิดให้ผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการเข้ามาทำสัญญากับกรมสรรพสามิตในเดือนมีนาคม ทั้งนี้ค่ะเบื้องต้นพบว่ามีบริษัทสัญชาติไทย 2 บริษัทที่มีความพร้อมนั่นก็ได้แก่ EA และบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC นอกจากนี้นะคะยังมีบริษัทจากจีนอีก 2 บริษัทได้แก่ Contemporary Apparent Technology Corporation Limited หรือว่า CATL ผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกและ BYD ค่ะ ขณะที่นายอมรทรัพย์ทวีกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร EA ก็กล่าวนะคะว่าบริษัทมีความพร้อมที่จะลงนามกับกรมสรรพสามิตหลังเปิดให้ทำสัญญาอย่างเป็นทางการช่วงเดือนมีนาคมโดย EA มีกำลังการผลิตแบตเตอรี่ประมาณ 4 กิกะวัตต์ชั่วโมงจึงคาดว่าจะได้รับเงินอุดหนุนจากภาครัฐประมาณ 2,400 ล้านบาทและในอนาคตจะขยายกำลังการผลิตให้มากกว่า 8 กิกะวัตต์ชั่วโมงซึ่งจะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มขึ้นเป็น 800 บาทต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงค่ะ นอกจากนั้นนะคะบริษัทก็ได้ทำหนังสือเชิญไปยังนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนายอาวาอิบราฮิมแล้วเพื่อให้เยี่ยมชมโรงงานผลิตรถ EV และโรงงานผลิตแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศขณะนี้ค่ะก็น่าติดตามนะคะว่าที่ประชุมครม.นั้นจะเห็นชอบกับมาตรการอุดหนุนโรงงานแบตเตอรี่ตามที่บอร์ด EV เสนอไปหรือไม่ซึ่งถ้าหากเห็นชอบก็น่าจะเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกต่อทั้ง EA และ GPSC อยู่ไม่น้อยเลยนะคะต่อเนื่องไปดูกันต่อที่กรณีการทบทวนหลักเกณฑ์การปรับปรุงหลักเกณฑ์ใหม่ของทางสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยหลังเกิดกรณีซื้อขายหุ้นบริษัท MORE Return จำกัดมหาชนหรือหุ้นมอที่ผิดปกติตามพาดหัวข่าวรองลำดับที่ 1 ค่ะสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ชงรื้อ 6 เกณฑ์หวั่นซ้ำรอยกรณีมอ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยก็จัดประชุมวิสามัญสมาชิกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและมีมติทบทวนปรับปรุงหลักเกณฑ์เพื่อป้องกันเหตุการณ์ทำนองเดียวกับการซื้อขายหุ้นมอที่ผิดปกติสร้างความเสียหายให้กับโบรกเกอร์มากกว่า 10 รายจนนำไปสู่การอายัดทรัพย์ของผู้ที่เกี่ยวข้องมูลค่ากว่า 5,300 ล้านบาท สำหรับหลักเกณฑ์ที่เสนอปรับปรุงส่วนใหญ่ก็เป็นของตลาดหลักทรัพย์ค่ะประกอบไปด้วย 1. การทำความรู้จักกับลูกค้าการกำหนดและทบทวนวงเงินลูกค้า 2. การรับและส่งคำสั่งซื้อขายหลักทรัพย์ด้วยการกำหนดให้ NVDR ซื้อขายได้เฉพาะนักลงทุนต่างชาติกำหนดให้การทำธุรกรรมขนาดใหญ่ต้องส่งคำสั่งซื้อในกระดานบิ๊กลอตตามเงื่อนไขที่กำหนดระยะเวลาการเปิดและปิดทำการซื้อขายหลักทรัพย์รายหลักทรัพย์ให้เปลี่ยนแปลงระยะเวลาเปิดและปิดทำการซื้อขายรายหลักทรัพย์เมื่อตรวจพบว่าหลักทรัพย์นั้นมีการซื้อขายที่ผิดปกติรวมถึงสั่งห้ามการซื้อขายหลักทรัพย์เพื่อตรวจสอบธุรกรรมการซื้อขายที่น่าสงสัยและระงับธุรกรรมลูกค้าที่มีรายการซื้อขายผิดปกติหรืออยู่ระหว่างตรวจสอบได้ และให้บริษัทหลักทรัพย์สามารถเข้าถึงข้อมูลคำสั่งลูกค้าในระบบการซื้อขายที่ลูกค้าส่งคำสั่งเอง เพื่อสามารถตรวจสอบคำสั่งได้ เช่นช่วงก่อนเปิดตลาดภาคเช้าหรือบ่ายค่ะ หลักเกณฑ์ที่ 3 การชำระราคาซื้อขายกำหนดให้สามารถระงับการชำระราคาสำหรับรายการซื้อขายที่ผิดปกติ หรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบ 4. การวางและรักษาหลักประกันให้สามารถรองรับเหตุการณ์ที่มีการทุจริตได้ และปรับเพิ่มอัตราการวางหลักประกันกรณีซื้อขายหลักทรัพย์ด้วยเงินสด 5 ก็คือระบบงานในการกำกับดูแลการดำเนินธุรกิจค่ะ อย่างเช่นการจัดตั้งเป็น Security Bureau เพื่อการตรวจสอบ Credit Limit Exposure รวมถึงการทบทวนหลักเกณฑ์การดำรงเงินกองทุน และการคำนวณ NC เพื่อความยืดหยุ่นให้กับการดำรงเงินกองทุน และการคำนวณ NC ในเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ และหลักเกณฑ์สุดท้ายคือการจัดทำข้อมูลและรายงานข้อมูล โดยกำหนดให้บริษัทหลักทรัพย์เก็บข้อมูลของลูกค้าตามที่กำหนดในรูปแบบของ Unified Format และก็ Machine Readable โดยให้สามารถจัดส่งได้โดยเร็วเมื่อมีการร้องขอ รวมถึงให้จัดส่งเป็นประจำทุกเดือนหรือ 1 ปี เพื่อให้หน่วยงานกำกับดูแลนั้นมีข้อมูลเพียงพอ ในการคัดกรองการกระทำผิดได้อย่างทันท่วงที เมื่อเกิดกรณีจำเป็นเร่งด่วนค่ะ ก็ต้องบอกว่าการทบทวนหลักเกณฑ์ครั้งนี้นั้น ถือเป็นการถอดบทเรียนจากกรณีหุ้นมอที่เกิดขึ้น ซึ่งก็น่าจะเชื่อว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในแวดวงตลาดทุนในอนาคตได้นะคะสลับมาดูกันที่การขยายธุรกิจสู่ Data Center ของบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือ Gulf ตามพาดหัวข่าวลำดับที่ 3 ค่ะ Gulf ตอกเข็ม Data Center ประเดิมเฟสแรก 20 เมกะวัตต์ นายรวิ กูมระโรหิต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GSA Data Center จำกัด หรือ GSA ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุน ระหว่างบริษัท Gulf Infrastructure จำกัด บริษัทในเครือของ Gulf โดยถือหุ้น 40% บริษัท ST Dynamo TS PTE Ltd บริษัทในเครือของบริษัทสิงคโปร์เทเลคอมมิวนิเคชันจำกัด หรือสิงเทลถือหุ้น 35% และบริษัท AIS DC Venture จำกัด บริษัทในเครือของ Advance ถือหุ้น 25% นายรวีก็เปิดเผยนะคะว่า เมื่อวานนี้ค่ะ บริษัทได้เริ่มก่อสร้างโครงการ Data Center อย่างเป็นทางการ ขนาดกว่า 20 เมกะวัตต์ ในจังหวัดสมุทรปราการ โดย Data Center แห่งนี้จะเชื่อมต่ออย่างครบวงจร และนำเทคโนโลยีล้ำสมัยมาใช้ เน้นการใช้พลังงานสะอาด บริหารจัดการพลังงานที่ยกระดับประสิทธิภาพ การใช้พลังงานของ Data Center รวมถึงมีระบบการเก็บรักษาข้อมูลที่ปลอดภัยสูงสุด เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าองค์กร และผู้ให้บริการคลาวด์ทั้งในและต่างประเทศ ทั้งนี้คาดว่าจะเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ภายในปี 2568 ค่ะ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินระบุนะคะว่าการขยายธุรกิจดังกล่าวในเชิงกลยุทธ์มองเป็นบวกต่อกราฟที่ขยายฐานลูกค้า Data Center ซึ่งมีแนวโน้มการเติบโตในระยะกลางถึงยาวตามกระแสของ Digital Transformation ขณะเดียวกันค่ะก็ยังเป็นบวกต่อ Advance ที่นอกจากธุรกิจบริการโทรคมนาคมเดิมยังมีภาพบวกมากขึ้นจากจำนวนคู่แข่งที่ลดลงแล้วการขยาย Data Center ภายใต้ภาพที่มีฐานลูกค้าพันธมิตรลูกค้ากลุ่มเทคโนโลยีระดับโลกอยู่แล้วจะช่วยต่อยอดภาพระยะกลางถึงยาวให้มีการเติบโตครั้งใหม่ชัดเจนขึ้นไปอีกค่ะ ทั้งนี้นะคะ Data Center จะเปิดให้บริการในปี 2568 โดยการประมูลและก่อสร้างต้องเริ่มก่อนหน้าภายใน 1-2 ปี ก็คาดว่าจะเห็นการเปิดประมูลงานในช่วงของปีนี้ ซึ่งก็จะเป็นบวกต่อหุ้นรับเหมางาน ICT ที่เชี่ยวชาญในการสร้าง Data Center อย่างบริษัท Infraset จำกัดมหาชนหรือ Inset โดย Inset ก็อาจจะมีโอกาสได้งานเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะ ก็แนะนำซื้อหุ้น Inset โดยราคาเป้าหมาย 4 บาท 10 สตางค์ค่ะ ก็เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะ ธุรกิจ Data Center คงจะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองหลักละค่ะในการที่จะเข้ามาสร้างการเติบโตให้กับกราฟอย่างมีนัยสำคัญนะคะ มาดูกันต่อที่กลุ่มหุ้นซึ่งจะได้รับอานิสงส์เชิงบวกจากเรื่องของการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ตามพาดหัวข่าวรองลำดับสุดท้ายลำดับที่ 4 ค่ะ เก็ง 8 หุ้นเอี่ยวการเมือง CPALL-SC-SIRI และ STEC นายกิตพล ไพรไพศาลกิจผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์และนักกลยุทธ์ บริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยเปิดเผยนะคะว่า ปกติแล้ว Election Rally หรือว่าตลาดหุ้นวิ่งขึ้นก่อนการเลือกตั้ง มักจะเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้ง 6 เดือน ซึ่งจากสถิติค่ะพบว่า 4 ใน 7 ครั้งให้ผลตอบแทนเป็นบวก โดยเฉพาะก่อนเลือกตั้ง 1 เดือน จะเห็นผลตอบแทนชัดเจน โดยหุ้นที่น่าจะได้รับประโยชน์เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคภายในประเทศ เช่นกลุ่มธนาคาร ค้าปลีก กลุ่มบันเทิงและสื่อ ที่จะได้เม็ดเงินโฆษณาเข้ามามากขึ้น รวมถึงกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งก็เริ่มเห็นการปรับตัวขึ้นแล้ว ช่วงก่อนการเลือกตั้ง จากการใช้งบทำโครงการต่างๆ ช่วยเพิ่มกำลังซื้อ โดยหุ้นที่ได้รับประโยชน์นะคะ ก็อาทิ CPALL Makro BJC เนื่องจากได้ผลดีจากเศรษฐกิจฟื้นตัว การท่องเที่ยวที่ดีขึ้น และราคาหุ้นยัง laggard ส่วนหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างค่ะจะดีหลังการเลือกตั้ง 1 เดือน ส่วนหุ้นที่มีความเกี่ยวข้องกับการเมือง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มพรีเมียมในการเล่นเก็งกำไร ก็อาทิ SC Siri ต่างก็มีแนวโน้มธุรกิจที่ดีอยู่แล้ว พอตลาดมองเป็นหุ้นการเมืองก็เข้ามาเล่นเก็งกำไรกันมากขึ้น ขณะที่หุ้น TKS ค่ะ แม้ว่าจะได้ผลดีเรื่องของการพิมพ์บัตรเลือกตั้ง แต่นักลงทุนเข้ามาเล่นเก็งกำไรกันแค่ชั่วคราวค่ะ สอดคล้องกับมุมมองของนายถนอมศักดิ์สหรัชชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าฝ่ายวิจัย บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทย เอ็กซ์ปริง ระบุค่ะว่า การเล่นหุ้นเลือกตั้งไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อน หากมีการยุบสภาในรอบนี้ เพราะเห็นว่าใกล้หมดเทอม ช่วงนี้จะเล่นหุ้นกลุ่มรับเหมาทิ้งทวนการใช้งบประมาณ แต่หุ้นกลุ่มค้าปลีกก็จะได้รับประโยชน์จากการเลือกตั้ง ส่วนหุ้นการเมืองค่ะให้มองที่นโยบายแต่ละพรรคการเมืองว่าใครได้รับประโยชน์เป็นหลัก เช่น SC ของกลุ่มตระกูลชินวัตร บริษัทชิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชนหรือ STEC ของครอบครัวเสี่ยหนูเป็นต้น ซึ่งหุ้น SC คนเล่นเพราะว่าดูแล้วมีผลงานเติบโตที่ดีและมีปันผลดี ส่วน STEC นั้นนะคะมีการเล่นกันไปตามกลุ่มรับเหมา ขณะที่หุ้น TKS ก็เตรียมบัตรเลือกตั้ง หุ้นของ Master Ad หรือว่า Marco ก็ดีในแง่ของการใช้ป้ายสื่อโฆษณาค่ะ ก็ใครที่กำลังมองหาหุ้นเลือกตั้งช่วงนี้ก็นำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจลงทุนกันดูนะคะปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะด้วยแผนธุรกิจ 5 ปีของบริษัท Central Retail Corporation จำกัดมหาชนหรือ CRC ตามพาดหัวข่าวลำดับสุดท้ายลำดับที่ 5 ค่ะ CRC โชว์แผน 5 ปีลงทุน 1.5 แสนล้าน นายยนต์ โภคทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CRC เปิดเผยนะคะว่าแผนธุรกิจ 5 ปีก็คือระหว่างปี 2566 ถึง 2570 วางเป้าหมายจะมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือว่า Market Cap เติบโต 2.5 เท่า หรือประมาณ 8-9 แสนล้านบาท จากปัจจุบันอยู่ที่ราว 3 แสนล้านบาทค่ะ ขณะที่วางเป้าหมายรายได้รวมเติบโต 2.5 เท่า และวางเป้าหมาย EBITDA เติบโต 3.5 เท่า โดยวางงบลงทุนรวมไว้นะคะที่ 150,000 ล้านบาท ไม่รวมการลงทุนในรูปแบบของการควบรวมหรือซื้อกิจการ ซึ่งปีนี้บริษัทจะสร้างรายได้รวมอยู่ที่ระดับ 270,000 ล้านบาท เติบโต 12-15% และวางเป้าหมาย EBITDA ในปีนี้ไว้เติบโต 18-20% จากการดำเนินงานตามแผนธุรกิจบนยุทธศาสตร์ 5 ปี CRC Retelligence สร้างความสำเร็จในการขยายพอร์ตธุรกิจให้เติบโตทั้งในไทย เวียดนาม และอิตาลี สำหรับทิศทางการดำเนินงานธุรกิจปีนี้ค่ะก็มองเห็นสัญญาณบวกของภาคค้าปลีกและบริการใน 3 ประเทศ จากสภาพของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่กลับมาคึกคัก การเปิดประเทศของจีน รวมถึงกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ฟื้นตัว ปีนี้ก็ตั้งงบลงทุนไว้นะคะที่ 25,000 ถึง 28,000 ล้านบาท ใช้ลงทุนสำหรับขยายภายในประเทศประมาณ 70-75% ส่วนที่เหลือค่ะ 25-30% จะใช้ลงทุนในต่างประเทศ ส่วนแนวโน้มยอดขายไตรมาสแรกปีนี้ก็คาดว่าจะเติบโต 12-15% โดยเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ยังเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ หลังได้รับอานิสงส์จากมาตรการของภาครัฐ เช่นช็อปดีมีคืน และการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบนะคะ ก็น่าติดตามแล้วค่ะว่าแผนลงทุน 5 ปีครั้งนี้นั้นจะผลักดันให้ Market Cap ของ CRC แตะระดับ 8-9 แสนล้านบาท ตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ได้หรือไม่นะคะ นี่ก็เป็นทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจ ฉบับประจำวันนี้ค่ะ ช่วงต่อไปนะคะ ติดตามรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับหุ้น IPO น้องใหม่ค่ะ เตรียมเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai วันพรุ่งนี้ 8 กุมภาพันธ์นั่นก็คือบริษัทศิวารมเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน หรือ SVR นะคะ วันนี้ผู้บริหารของ SVR ค่ะ คุณรณฤทธิ์ ฐิติสุริยารักษ์นะคะ กรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ด้านการเงินอาวุโสของ SVR รวมถึงคุณเอกจักรบัวหภักดี กรรมการผู้จัดการบริษัท Capital One Partner จำกัด ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินก็จะมาให้ความรู้ให้ข้อมูลกันสักหน่อยนะคะสำหรับหุ้นอสังหาตัวนี้ SVR ค่ะ รอติดตามกันได้ ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดนะคะ ทางคลื่นวิทยุ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ แล้วก็รับชมสดๆ ผ่านทาง TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจ 9:40 น.เป็นต้นไปค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน